สวัสดีครับวันนี้เรามีภารกิจนะครับมี challenge นะครับเราจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้น้องมอสนะครับหรือว่าอูโน่เหลาทองเนี่ย ล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าดูสิว่าจะล้างได้เปล่าเห็นบอกว่ากลัวโฟมมากขยะโฟมมากทำไมมันไม่ใช้โฟมล้างหน้าวะ <laughs> มีสายบอกว่า เขาอะยืนรออยู่แถวใกล้ๆแล้วผมจะไปรับเขาทำเป็นว่าขับรถผ่านแล้วกันเนาะเป็นไรเดอร์กันไรเดอร์ไรเดอร์รับส่งนะเราจะแกล้งให้เข็ดเลยมีคนบอกว่าเขาอะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องจริงเปล่าเหอะ
อลุมจ้อ
ก็จริงๆโฟมล้างหน้าก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วบอกว่าเออฝุ่นค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรมันก็เยอะนึกออกไหม ไปไปไป รู้สึกเราจะเจอเขาแล้วเขายืนอยู่แล้ว ยืนรออยู่เลยอะ ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย
น้องเอ้ยน้องใช่คนที่พี่เรียกปะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อผมว่าอยู่ว่าใช่ป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นบอกคันสีเหลือง
สวัสดีครับอะไรนะ
น้องหน้าคุณนะครับพี่
นี่ดูดูดูยังไงเป็นสีเหลืองนี่สีทอง
อ๋อสีทองเลยใช่ใช่ผมว่าอยู่ว่าเฮ้ยโค้ดคันนี้ปะวะเพราะว่า
คาดคาดคาด belt ก่อนไหมคาด belt ก่อนไหมครับโอเค
ผมเรียกอ๋อ ได้พี่พี่ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะไปนี่บ้านอยู่ไหนครับ
ตะ ผมผมไปประชาชื่นตามที่ปัก
อ่ะเดี๋ยวผมไปส่งไหม
อ่ะได้พี่
เอาปักตรงนั้นเลยใช่ไหมโอเคไปไปไป
ใช่ พี่ไปไหนเนี่ย
ขับรถเล่นรับคนอะไรเงี้ยครับ
จริงเหรอแล้วพี่เอารถรถคันนี้มาขับเหรอ
ใช่ใช่ ทำไมครับรถนิส nissan นะครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยโคตรเท่เลยว่ะพี่
เท่ไหมเท่ไหมเอ้ยอย่าอย่าไปซนนะอย่าไปซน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 แล้วนี่ชื่ออะไรเนี่ย
เอ้ยเอาไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ ชื่อโน่พี่
ชื่อโน่
ใช่ครับ
โน่หรือโน
โน่พี่โน่
โน่โรนัลโดหรือว่าโน่อะไร
โน่โรนัลโน่ มันจะซ้ำกันพี่โน่โรนัลโน่
เอาเหรอเหรอแล้วโน่ทำอะไรอยู่อะทำอะไรอยู่อะ
ผมเป็นพวกทำปัญญาอ่อนใน TikTok พี่
อ๋อทำปัญญาอ่อน TikTok
เออพูดไปเรื่อยไปเนี้ยพี่หน้าคุณอ่ะ
พูดไปไหนอะ
พูดคนเดียวอ่ะพี่
เออแต่แต่นี่ก็น่าคุ้นเหมือนกันนะเหมือนเคยเจอ
อ๋อเหรอ
อ๋ออยู่ TikTok ช่องช่องใหญ่เหรอ
ไม่ใหญ่พี่เบาผมตัวตัวเล็กผมตัวเล็กไม่ตัวใหญ่
เหรอ เล็กเลยตัวเริ่มเลย
ไม่
นั่ง
ไม่ใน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 แบตบอมผมผมตัวเล็กผมตัวเล็ก
อ๋อแล้ว แต่ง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 ตัวนี้เอาเรื่องกันเนี่ยอะ
เหมือนพี่เลยอ่ะแล้วแต่งนักกันมาบอกว่าพี่
เออนั่นเนี่ยนะกันมาปะเนี่ยบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
แถวนี้พี่ผมเด็กแถวนี้ผมเด็ก
หรือน้องหลงทาง
ผมเด็กชื่นผมเด็กชื่น
อ๋อเด็กชื่นเด็กชื่น
โน่ชื่นโน่ประชาชื่น
โน่ อ๋อโน่ประชาชื่น
โน่ประชาชื่นพี่
อ๋ออยู่แถวนี้
พี่มีชื่อพวกไหม
ชื่อชื่อเบียร์ชื่อเบียร์
แล้วพี่พี่อยู่แถวไหน
เขา ประตูน้ำดิ
เอาประตูน้ำ
แล้วเขาเรียกเขาเรียกกันไฮไฮโซเบียร์อะไรเงี้ย
อ๋อเหรออ๋อเหรอผมผมผมเพิ่งรู้อ๋อไม่ได้เรียกเบียร์ประตูน้ำไม่มีเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ไฮโซเบียร์ ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โหจบเลย
แล้ว เบียร์ประตูน้ำดูมันอาเชยอะไรเงี้ยเลยไฮโซไงไฮโซใช่ใช่
อ๋อเหรอเพราะว่าผมผมอยู่ชื่อนะผมเรียกโน่ชื่นโน่ชื่นชื่อเต็มว่าโน่ประชาชื่นไง
อ๋อโน่ชื่น แล้วรถเท่ไหมรถเท่ไหม
ได้อะแต่ผม
เหรอเนี่ยดูดิจอเจอเต็มเลย
ผมปรับผมปรับเลยได้ปะ
เดี๋ยวปรับเล่นดิเออ
เอาไม่ได้ไม่ได้เหรอ
ลองปรับ
อันนี้ไอ gtr อะไรนะ
gtr r สามสี่
ใช่ไหมผมว่าอยู่
ใช่นี่แบบพอวอลเกอร์เลยเนี่ยเห็นไหมนี่เสียงดูเสียงเห็นไหมไง
เอ้ย มีรอบตัดป่ะพี่รอบตัดป่ะ
เราตัดมีมีมีใช่
จริงเหรอไอ้เดี๋ยวผมรอรอดูนะรอบ
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเอาอันนี้มันถนนถนนหลวงถนนหลวงถนนหลวง
รอบตัด ใครใครว่า เอาละเอาแล้วไปแล้วไป
ไปกดอะไรเมื่อกี้ ทำไมทำไมแอร์ดับอ่ะ
มันไม่ได้กด จริงเหรอเอ้ย
ใช่แอร์ดับ
ผมแค่นี้ไง
ฮะ
ผมแค่ไปขยับนิดเดียว
เนี่ยแอร์ดับเห็นไหม
ใช่เหรอ
ใช่ไปกดอะไรอ่ะ
ดับด้วยเหรอพี่ ไม่ใช่ผมไปกดไอ้นี่นะ
ก็นี่พี่บอกแล้วอย่าไปซนไงเออ
เอาเหรอโทษพี่
ใช่ไปทำไมอ่ะ กดทำไมอ่ะ
ทำทำไงอะพี่ทีนี้
มันจะดับไปเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่มัน
เออมันบอดเลยพี่นะ
เนี่ย
ผมไปนี่นิดเดียวเองพี่
ตังค์ไหมเนี่ยซ่อมได้ปะ
ไม่
มันมัน
ไม่รู้พี่
มันหลายตังค์แล้วนะ
อ๋อ
ดับแล้ว
ดับแล้ว ทำไงวะพี่
ไปกดอะไรอ่ะเนี่ย
เรียกอู่ไหมพี่ผมหา
ไม่ต้องไม่ต้องเรียกเดี๋ยว
อ๋อเหรอนิดเดียวเองนะพี่
ยังไงอ่ะ
พี่ผมเก๊กเนี่ยเนี่ยแก๊กเดียวหนึ่งไม่สอง
ก็บอกแล้วอย่าไปกดนี่เคยขับรถ gtr ไหมเนี่ยเคยแบบเคย
ไม่เคยพี่ผมขับแต่ไอ้พวกไอ้ เอ็น แม็ก พี่
เนี่ย
งามเลยนะ
งามไส้แล้ว
ทำไงอ่ะพี่ผมผมไม่รู้เรื่องเลย
ก็ ก็ไปกดอะไรมั่วเนาะกดอะไรมั่ว
นิดเดียวเองนี่อย่างเงี้ยแก๊กนิดเดียวเองพี่ เหรอเรียบร้อยเลยกู
ไม่ติดละ
บอลไลกูแล้วมึง
ไปช่วยดูหน่อยฝาโปร่ง
อืม พี่ไม่ต้องห่วงผมซ่อมเก่าพี่ผมอยู่อู่มา
ใช่เหรอ
ใช่โน่อู่ชื่น
โอ้ย
ชื่อเกมผมอ่ะ
ชื่อด้วยโทรเรียกรถสไลด์เดียวอ่ะ เนี่ย
โอ้
ไม่ติดแต่มีอะไรหลุดป่ะลองลองดูดิ
งามเลย งามเลยอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
งามกูแล้วดิ
หรือว่า
ไม่ใช่ผมไปขยับตรงแอร์พี่มันเกี่ยวเครื่องเหรอ
เกี่ยวดิก็ไปกดอะไรมั่วมันที่มันไม่ใช่แอร์เดียวมันมีปรับเทอร์โบเทอร์โบหลายอย่าง
หรอ อ๋อเหรอเมื่อเมื่อกี้ยังไม่ได้กดเทอร์โบนะพี่
เออ ก็อาจจะมือไปกดเมื่อกี้ตาตอนพี่ละสายตาพี่
ใช่ไหม นิดเดียวเองอะ
ช่วยเข็นรถได้ไหมพี่ ลองไปดูข้างหลังมัน
ทำไงวะเนี่ยกู
มันเป็นตรงท่อป่ะท่อไอเสียมันตันป่ะวะ
บันไลแล้ว
เออเอามือค่อยๆปาดนะอย่าอย่าไปจับแรงนะลองลองจับดูหน่อย
อ๋อแล้วไม่ร้อนพี่
น่าต้องเข็นรถอ่ะพี่ว่าใช่น่าต้องเข็นอ่ะ
เข็นเหรอ เข็นเลยเหรอ
ช่วยเข็นรถได้ไหมครับ
ไม่มันมีอู่ให้ซ่อมไหมเหรอพี่แถวนี้
อะไรนะ
มีอู่ตรงนี้อยู่
อู่ไหนอ่ะนี่อยู่แถวนี้ถึงถึงรู้อ่ะ
ตรงไหน ใช่ผมอยู่ไหนบนเด็กชื่อนะ
พี่
มันต้องเข็นเลยเหรอ
รถเสียพี่
ไม่ผมเรียกอู่อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทรเรียกอู่ให้
เข็นดีวะเข็น
อ่ะเดี๋ยวผมเข็นไปก่อนแล้วพี่ค่อยๆลองลองบดๆไป
เออเออเออลอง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 เข็นดูลองลองเข็นดูเข็นได้ป่าวะลองดู
เดี๋ยวผมเคลียร์เองพี่ กูเอ้ยไม่น่าเลย นิดเดียวเองกูกูทำนิดเดียวเมื่อกี้
เดี๋ยวบ้างนะบ้างนะ
แงกเดียว กูปรับแงกเดียวพังเลยหรือว่าจะพังอยู่แล้วแล้วมาให้กูพังวะ กูว่านะไอพี่ไม่ต้องห่วงผมเดี๋ยวผมเข็นเอง
เออเข็นมือเดียวเลยเหรอวะ มือเดียวเลยเหรออ่ะเข็นเข็นมาเข็นเข็นหน่อย
มือเดียวมือเดียวผมใช้มือเดียว
พี่ว่าพี่ต้องขึ้นไปว่ะสามสองหนึ่งโน่เข็นนะ
ได้พี่
เออ สามสองหนึ่งเข็น
พัง อืม นี่แหละ
เอาทำไมไม่ไปอ่ะ
ไปพี่เบรกดิ
อ๋อกูลืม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 เหยียบเบรกเหยียบเบรกโทษโทษโทษ
เออพี่เบรกดิ
โหต้องให้คนช่วยแล้วพี่ว่า
ทำไมอ่ะไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ว่ะ
เออไม่ทำอะไรแล้ว ผมจะไม่ทำอะไรแล้ว
น้อง ว่างป่ะครับ
พี่เดพี่
ต้องช่วยเข็นรถอะได้ไหม ไอ้เนี่ยไปกดอะไรมั่วหมดพังหมดเลยเนี่ย เนี่ย พังเลย
นิดเดียวไงพี่
เออมามาช่วยเข็นหน่อยมามา
เขาบอกพังโทษโทษผมเชื่อว่าพังจะพังอยู่แล้วแต่โทษผมไง
นี่พี่ มาเข็นหน่อยพี่เอ้ยอย่ากินแรงดิ
อ๋อ
เออ
ไม่ได้กินไม่ได้กินเอายังพี่
อย่ากินแรง เอายังเอายัง
อ่ะไปบอกพี่นะ
เอานะ
เออพี่อ่ะพี่พี่เอาเลย
เอายัง ไม่ไปเลยอ่ะพี่ครับ
เออพี่ไปเอา
ว่างไหมครับ
พี่ไปเออ
ช่วยเข็นรถหน่อยครับโอ้ไปแล้ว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 
ไอพี่ไปแล้ว เอาเลยพี่พี่ไม่ต้องห่วง พี่เบียร์สตาร์ทเลย เออนั่นแหละ เนี่ยพี่ผมว่าได้แล้ว
ติดแล้วติดแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ เอาครับพี่เอาครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายถ่ายกับผมนะอย่าไปถ่ายกับมันนะนี่มันนิสัยไม่ดี นี่เขาไปกดมั่วเลยอ่ะ เออกดกดมั่วหมดเลยอ่ะ
นิดเดียวเองอ่ะ
ขอบคุณครับครับครับพี่ครับถ้าไม่ได้เขานะเฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ ดักซ่อมเก่าออกแล้วไม่ต้องห่วง
โอ้ยนี่โอ้โหนี่ถึงลูกถึงคมกันเนี่ย
ดักซ่อมเก่า
นี่ไม่ไม่ใช่คุณหนูนะ
ไม่ใช่มาโหกลูกหนูอะไรลูกผมลูกผมลูก
อ๋อ เอาไปไปส่งไปส่งอยู่ไหนไปส่งอยู่ไหน
ประชาชื่น
ตาชื่อเหรอ
ที่ไปส่งผม
แล้วอย่าไปกดอะไรมั่วอีกนะเข้าใจไหมเออไปไป
ได้ได้ นิดเดียวไม่ได้เลยอ่ะ
เออเอาไปไปไปร้อนไหมน้อง
ร้อนดิพี่โอ้โห
แต่นี่เปิดไปเปิดเปิดเปิดแอร์ไม่ได้นะมันมันต้องค่อยๆไปอย่างนี้นะโทษทีเออ
เอาหรอไม่เพราะว่าผมมันเกี่ยวผมไม่ปรับอ่ะดิ
ก็ไปปรับเมื่อกี้ไปกดอะไรก็ไม่รู้รถพวกนี้ไปกดมั่วๆไม่ได้เออ
ไม่น่าเลย ผมเปิดจริงๆจะพังอยู่แล้วแล้วพี่ก็มาอ้างผม ดูทรง ใช่ไหม
ใช่ใช่อะไรนะ
พี่เอาเปล่าเปล่าพี่ผมไม่ได้พูดอะไร
เอานี่ ร้อนหน่อยนะ
ไม่เป็นไรพี่สบาย
ร้อนหน่อยนะเออทนหน่อยนะ
ผมชอบอยู่แล้วร้อนๆอ่ะ
จริงปะ
ชอบอยู่กลางแดด
จริงปะชอบเอาดอ
เอาไม่ให้ไหม
ชอบเอาดอ
ชอบดอกไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างคนละอย่าง
อ๋ออ๋ออ๋อคนอย่าง
ผมชอบอยู่กลางแดดแล้ว
อ๋อขับรถบ่อยไหมเราขับรถขับรถไหมขับรถ
เมื่อก่อนผมผมเด็กซิ่งผมเด็กซิ่ง racing no racing
เรซซิ่งเหรอ จริงนะ
รู้จักว่าเป็น
โอ้ no racing โอเค
no racing เมื่อก่อน
นิดเดียวพอนิดเดียวพอ เขาเอาไว้แบบแอคสาวอะไรเงี้ย เสียงงั้นบอกว่า
อ๋ออู้
ทำนี้ทำนี้ทำนี้
อู้ตุ๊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 อย่างเงี้ย
ใช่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 ฝรั่งก็ชอบมากอะไรเงี้ย
อ๋อมันคือเสียงกระดิ่มกระเหลี่ยกระดิ่มกระเหลี่ยเวลาสาวเอ้ยนั่งอยู่บนรถ
กระลิ้มกระเหลี่ย ใช่
ว่า
ได้
พี่นี่ดิ้นไปเรื่อยจริง
ไม่จริงอ่ะแล้วนี่หน้าเลอะมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
แล้วไม่เช็ดไม่เช็ดว่าทิชชู่ไม่มีเนี่ย
ไม่มีพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผม
เป็นรถ รถผู้ชายแมนๆเขาไม่พกทิชชู่กัน
ผมแนวซ่อมยูอยู่แล้ว
เหรอ
ยูก็คือซ่อมรถเสร็จปุ๊บก็ป้ายหน้าป้ายตาเพราะว่ามันไม่มีผ้าเช็ด
อ๋อเป็นแบบอินเดียแดงอะไรเงี้ยป้ายหน้าป้ายตาเงี้ยเหรอ
อินดีแดงผมอ่ะ
เดี๋ยวขอแวะปั๊มหน่อยได้ไหมแบบล้างมงล้างมือ
เอ้ยผมล้างหน้าเดี๋ยวผมว่าจะใช้น้ำเปล่า
อะไรนะ ฮะ
แต่ผมล้างหน้าใช้น้ำเปล่า
ไอ้มันมีอยู่คนหนึ่งที่มันอยู่ในเน็ตอะที่มันบอกว่า
อะไรอ่ะ
ไม่ชอบโฟมนี่เราปะ
ใช้ทำไมพี่
มึงบ้าปะเนี่ย
ผมเนี่ย ผมเนี่ยตัวตัวตึงในโซเชียลเลย
มึงบ้าเปล่า
social network ผมไม่ใช้โฟมไม่ใช้อะไรเลยผมรู้สึกว่าใช้ทำไมโฟมพี่
ไอ้นี่นะไอ้ที่ที่แปะป้ายเนี่ยได้นะไม่ล้าง
เออ
บ้าเปล่า
พี่
อืม
น้ำเปล่าก็พอพี่ ใช้ทำไมโฟม
Speak ได้ไหม speak อังกฤษได้ไหม
ไม่ผมผมไม่ไม่ค่อยเหมาะถ้าแบบพวกสเปนน่ะได้อยู่
เหรอ
ใช่ใช่ผมจะถนัดสเปนมากกว่า
สเปนนี่เออสวัสดีผู้ว่า
บองชู
เอ้ยมันฝรั่งเศสปะ
ไม่ใช่มันจะคล้ายๆกันสำเนียงมันจะคล้ายๆกัน
อ่ะต่างไงอ่ะถ้าฝรั่งเศส
บองชู มันจะมีแบบว่าความแบบรอลิ้นรอลิ้นกระดก
อ๋อ ลอลิงคืออะไรวะลอลิง
ลิ้นลิ้นกระดกพี่ลิ้นกระดกใช่
อ๋อนี่ก็โด bonjour bonjour
บองชู
bonjour
ใช่
โอเค bonjour
บองชู บองชูอารามาจาปรากราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พระกรามาลากรามานา
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ย
แล้ว
มันจะเป็นแบบว่าคำพูดของเขา
หิวข้าว
สวัสดีตอนเช้าอะไรเงี้ยหิว
อ๋อสวัสดีตอนเช้าอันนี้สวัสดีตอนเช้าปรากราปรากรา
กระดามา
กรามาแล้วสวัสดีตอนเช้าคือ
ชรามา
ชรามาเชแตมคาซามิดะ
ไม่ใช่อันนั้นญี่ปุ่นผมผมฟังออกเออใช่ใช่เกาหลีผมฟังออกอยู่
อันนั้นเกาหลี แล้วคำว่าผมรักคุณ
สราฮิยามา
อ่ะนี่มึงพูดเกาหลีเกาหลีแล้ว
ไม่ใช่
<laughs> สเปนนี่สเปนนี่
สเปนเอก็ ชรามากรา
โอเคเดี๋ยวเราคุยภาษาสเปนโอเคไหมโอเคไหมเริ่มเลยนะ อ้าวยอนโอนาเชแตมอ่า บองชูโน
这么闹嘛样，
อ่า
谢嘛那个嘛，
เชื่อมานะโอเค
谢谢嘛谢嘛小么下，
เนี่ยอาซาติโกเบอร์นาเบล
小么下么下么，
ยายเอากัน
谢么么下么下，
อ๋อ บาร์เซโลนา
我求么那么要叫，
บาร์เซโลนา
我 no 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 no
เช ราปิเก
no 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 I I
ปิเก
I love I people
อ๋อปี โป้
I love people
ปีโป้นี่คืออะไร
ไอ้ของกิน
ไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับสเปน
ก็ก็ปีเก้มาอันนี้ก็ปีโป้ไง
อ๋อปีเกแล้วปีโป้ <laughs> จอดรถล้างหน้าล้างตาหน่อยดีกว่าเออ
ไอพี่แต่ผมขอน้ำเปล่านะพี่อย่า
บ้าปะเนี่ย
แบบว่าพาไปล้างอะไรนะ
เป็นไรล้างถ้าล้างล้างกระเป๋าล้างล้างกาแฟกันได้มั้งถ้าล้างน้ำเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรแม่ผมเอาน้ำเปล่าผมขอแค่น้ำเปล่าพอชีวิตเนี้ยผมอยู่ด้วยน้ำเปล่า
จริงไหมเนี่ย
พี่กินยังกินน้ำเปล่าเลย
กินน้ำเปล่าอ่ะดีไม่เถียง
ใช่ไหม
เออแต่ว่ามันมันไม่ได้เปล่า
มันคือแนวผมอยู่แล้วพี่
ต้องล้างดิวะนี่มันเลอะขนาดเนี้ยต้องไปเจอใครบ้างอ่ะเจอเจอแฟนเจอใครเปล่า
ไม่มีผมไม่มี
เดี๋ยวเขาว่าเอา
โสดจริงใจบ้านหลังใหญ่ไว้นำเป็น
อันนี้โสดเหรอ
เปล่าครับมีแฟน
โสดก็ดีนะน่าอิจฉานะบางทีผู้ชายก็พูดได้ว่าโสดก็ได้นะแต่จริงไม่โสดใช่
ใช่ ถึงมีแต่ไม่โสดก็มี
เหรอ
บางคนนะมีบางคนแบบมีภรรยามีอะไรเงี้ยก็ไปแต่งรถแต่งอะไรไปรับส่งรับสาวอย่างเงี้ย
เออ
ไปขับไปทำแบบว่า
เออ
เบิ้ลรถให้สาวดูอย่างเงี้ยบางคนนะมีไปรับสาวอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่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 กูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าพี่อ่ะ
ไม่ได้ว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เห็นแบบ
ทำไมมันตรงทำไมมันตรงอ่ะ
ไปรับสาวแล้วบอกว่าเฮ้ยน้องเป็นใครอะไรเงี้ยบางทีไปทักตามพวกร้านกาแฟ
อืม เออ
เห็นอยู่
เหรอ
เออเห็นอยู่แล้วไปทำ จะไปทำเป็นไม่รู้เขาไงไม่รู้จักเขา
อ่า
จริงๆรู้จักติดตามเขาอยู่
ติดตามกันอยู่แต่ทำไมไม่รู้จัก
ไม่รู้จักจริงๆอยากกระลิ้มกระเหลี่ยเขา
ใครวะ กระลิ้มกระลิ้มกระเหลี่ยหน้าด้านเนอะคนนี้
เออใครก็ไม่รู้
ด้านมากเลย
ชื่อเบียร์เบียร์อะไรอย่างไม่รู้
เอาหลุดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำหลุดเลยไหมเนี่ย
เอออะไรเลยกู
เนี่ยหลุดเลยเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีอยู่แล้วผมเช็คมาแล้ว
ทำหลุดแล้วเนี่ยอย่าอย่าไปจับเยอะเออ ไปล้างหน้าไป
ได้พี่
ล้างหน้า
ขอน้ำเปล่านะผมอะ
เอาแล้วไม่ขอบคุณสักคำเลยมาส่งเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวขอบล้างหน้าเสร็จไง
อ๋อเขาขอบคุณนะ
ใช่ใช่
อืม
ผมจะขอบคุณหลังหลังจากเจอครั้งสุดท้าย
โอเคโอเคอ๋อขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายครั้งไม่ได้ไปล้างหน้า
เออพี่ไปแม่งโคตรกระหายน้ำเปล่าเลย
นี่พี่ เอ้า
ไม่เอาพี่ไม่เอา
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา
นี่โฟมกันนี้เลยนะเฮ้ย
เออไม่เป็นไรผมอยากล้างน้ำเปล่า
พี่ใช้อยู่เนี่ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่
ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมขอแค่น้ำเปล่าพอทั้งชีวิตนะ
มันไม่ออกเนี่ยมันจะออกยังไงล่ะ
ผม อยู่ด้วยน้ำเปล่าพี่กินพี่กินน้ำเปล่าล้างก็ต้องล้างน้ำเปล่า
น้ำเปล่าไม่เถียงกินน่ะไม่เถียงถ้าล้างหน้ามึงล้างยังไงวะเนี่ยล้างไม่ออกหรอก
เดี๋ยวผมล้างให้ดูน้ำเปล่า
ล้างไม่ออกหรอก
ผมล้างให้ดู
ไหนลองดิล้าง เอาอะไรมาออก ไม่ออก
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะมันออกป่ะ
เอาอะไรมาออกเนี่ย
ออกว่ะอ่ะ
เออเนี่ยไม่ออก
อ่ะเดี๋ยวผมลองมา
อ่ะลองดูเลยข้างนั้นข้างนั้นข้างนั้นข้างลองข้างนี้ออกไหม
อ่ะ
อ่ะลองดู
นี่ออก
โอเคฮะเดี๋ยวลองดู
ออกนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวผมลองดูมา
ใส่เลย ถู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 มีฟองหน่อยฟองหน่อยให้มีฟองหน่อยเอออ่ะล้างดูก็ได้
พี่ล้างด้วยดิ
ล้างดิล้างดิ
เสียดายพี่ไม่เปื้อนว่ะ
อะไรนะ ร้อนเหมือนกันเนี่ยแม่งเหงื่อแตกอ่ะ
อ่ะ
เออออกแล้วออกแล้วเห็นไหม
เออว่ะ มาเลยอ่ะ
เชื่อดิวะแม่งพูดโอ้โห
แต่ปกติผมไม่ใช้เนี่ย
อาบน้ำร้อนมาก่อนวะเออ
พี่อาบน้ำร้อนมาก่อนผมอาบน้ำเปล่ามาก่อน
อะไร แล้วปากว่า มันหมดยังไม่หมดยังมีอยู่เลยเนี่ยข้างๆอ่ะแม่มันดีจริงไอ้ยี่ห้อดีนะที่ใช้บ่อย
หรอ
มึงอ่านมึงอ่านเทอร์โบไบรท์
โหไม่มันเหมาะกับพี่
เหมือนรถเหมือนรถพี่เนี่ยเทอร์โบเห็นไหม
ผมมันจัดมาเพื่อพี่นี่หว่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
ผมมันชอบน้ำเปล่าอันนี้ผมลองเพื่อพี่นะ
เอาไหมครับพี่ล้างได้นะครับเอาไหมครับ อ๋อหน้าพี่เขาไม่เลอะถ้าหน้าเลอะต้องโดนนี่นะเออ หล่อเลยอะ ออกแล้วเห็นไหมออกยัง
หมดแล้วพี่
หล่อเลยอะ
มาเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมหน้าตาหล่อขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห
มันธรรมดาแหละพี่
เหรอ
ต่อให้ใช้โฟมหรือไม่ใช้โฟมอ่ะแต่ผมว่าแต่
มันใช้โฟมมันใสกันอยู่แล้ว
แต่มีโฟมมันดีกว่า
ก็เมื่อกี้ล้างน้ำเปล่าไม่เห็นออกเลย
ผมว่าผิดพลาดทางผมแล้วเพราะว่าผมไม่เปิดใจไงผมเพิ่งมาเปิดใจเพราะพี่นะ
อะไรนะ อืม ใช่ดิ
เออ มาเลย
นี่เดี๋ยวไปเจอส่งเจอสาวไปถ่ายรูปถ่ายรูปลงติ๊กตงติ๊กตอกเออหน้าใสหน่อยวะ
ไม่ได้ใช่ปะถ้าแบบว่าไปโคลน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องใสหน่อย
ผมเปิดใจเพราะพี่เนี่ยปกติผมจะไม่แบบเห็นรถพี่สวยแล้วล้างตามแบบตามเขาหน่อยอะไรเงี้ยตามเขาหน่อย
ล้างหน้าล้างหน้าไม่ได้เกี่ยวกับรถ
ไม่ใช่ก็แบบขึ้นรถมาด้วยกันเนี่ยเฮ้ยพี่รถรถรถคนอื่นรถไม่สวยมาผมไม่ล้างอะ
อ๋อ อ่า
แต่นี้พี่รถสวยผมก็เลยล้างหน่อยเพราะพี่
อ๋อพอพี่โอ้ยดีใจดีใจดีใจส่งนี่นะ
ได้พี่ไม่เป็นไร
พี่ไปแล้วนะ
ได้อ๋อพี่ไปรับคนต่ออ่ะ
ทำงานต่อแล้วเออ
อ๋อเหรอ
ได้ไปไหนต่ออ่ะ
ไม่รู้พี่ผมเดินหาเตะเตะแถวๆเนี้ย
เหรอ
เตะเตะแถวๆเนี้ยว่า
เตะฮะ
เตะเตะหาอะไรป้ายหน้าป้ายตา หาอะไรป้ายหน้าป้ายตาหน่อยดูรถคันไหนพัง
เฮ้ย เฮ้ยถ้าไปหน้าไปถ่ายตอนนี้ไปแล้ว
อ่ามามามา
เอาให้ไปเอาไปล้างหน้านะ
ได้ได้ได้พี่โอ้โหปกติไม่ใช้เนี่ยแต่ผมไม่ได้เผื่อไป
เออ ไหนถ่ายรูปหน่อยดิโอ้โหแบบหน้าใสเนี่ยถ่ายรูปหน่อยดิ
ไปทำของคนอื่นพังไงรถเลิศอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ติดไว้
ฮะ ไม่ใสเลยเนี่ย
ขอบคุณมากเลยพี่ผมแบบที่ปกติใช้น้ำเปล่าไง
เออ เปล่าน้ำเปล่าไว้กิน
นู่น นู่นน้ำเปล่า
น้ำเปล่าไว้กินคืออันเนี้ยยังไงมันก็สะอาดกว่าเชื่อดิตีโฟมอ่ะตีโฟมอ่ะตีโฟมอ่ะ
ใช้ใช้น้ำเปล่า ได้ได้ได้พี่
ตีโฟม
ตีโฟมไงตีตีตีโฟมไงคะ
ฮะ ตีตีโฟมอ่ะ
อ๋อ
ตีโฟม
ไม่ใช่อย่างนี้หรอเมื่อกี้
ก็ตีโฟมอย่างนี้ฮะแล้วก็ที่แล้วเคยไหมตีโฟมเงี้ยอ่า
ล้างอ่ะอ๋อ ไม่รู้ผมไม่เคยผม
แล้วเต็มเลยอยู่อย่างนี้เต็มเลยโฟม
ไม่เคยดูไม่เคยดูไม่เคยอะไรเลย
เอาเหรอเออเออไม่พี่พูดอย่างนั้นแหละเออ
เหมือนชำนาญ
ไปแล้วเจอกันเจอกันเจอกันสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ไอ้พี่ผมครับ
อย่าลืมล้างหน้าเยอะนะเออ
ได้ได้ได้พี่
ใช้โฟมไปนะรู้เปล่า
รถคันไหนพังวะเดี๋ยวไปเอา ลองก่อน test test test